ครือหาดหรูป๊อกมากี้หลังคุณปู่สุทธิเกียรติทุ่มทุนสร้างไม่อ่านแค่ทางเดินก็กินขาดสมฐานะสะพยไฮโซเรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเลยก็ว่าได้สำหรับมากี้ราศีบาลเลนซิเอกาจิราธิวัฒนและสามีป๊อกพัสกรจิราธิวัฒนที่มีแฟนคลับตามติดกันเป็นจำนวนมากจากการทำช่องยูทูบเบอร์ของเจ้าตัว อีกทั้งยังมีลูกฝาแฝดอย่างน้องมีกาและน้องมีญาที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักยิ่งทําเอาฐานแฟนคลับของคุณพ่อคุณแม่แน,น่นขึ้นกว่าเดิมอีกและเป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ทางด้านคุณปู่สุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์กำลังสร้างบ้านให้กับลูกๆหลานๆซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้ทุ่มง,งบไม่อั้นจา้า ล่าสุดทางด้านหนุ่มป๊อกและสาวมารกี้นั้นได้ออกมาเผยผังบ้านหลังแรกในชีวิตเรียกได้ว่าหรูหราสุดๆลงทุนไปตรวจตาด้วยตัวเองถึงแม้ว่าของจริงจะยังไม่เสร็จแต่ดูจากรูปแล้วต้องบอกเลยว่าอลังการแน่นอน